สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงภัทรลดา ประหลุดพัฒน์ค่ะ หมอเป็นกุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลเฉพาะทางแม่และเด็กแพทย์รังสิตนะคะ ทุกท่านคะ เวลาจะบอกว่าจะป้องกันโรคไข้เลือดออกทำยังไง ทุกท่านก็จะบอกว่าระวังยุงลายกัด โอ้ไปกำจัดแหล่งเพาะลูกน้ำยุงลายซะแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้เรามีวิธีที่ดีกว่านั้นแล้วนะคะ ก็คือเรามีวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกแล้วค่ะ สามารถฉีดได้ตั้งแต่เด็กอายุ สี่ ปีจนถึงปีที่แล้วบอก หกสิบ นะ แต่ปีนี้อัปเดตล่าสุดนะคะ มากกว่า หกสิบ ปีก็ฉีดได้แล้วนะคะ แล้วก็มีฉีดทั้งหมด สอง เข็มห่างกัน สาม เดือนนะคะ ประสิทธิภาพของวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันชนิดรุนแรงได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีคนกระซิบถามมาบอกว่าหมอคะหมอคะแล้วมันมีอะไรต้องห้ามหรือเปล่า ก็มีข้อห้ามนิดนึงนะคะ เนื่องจากเขาเป็นวัคซีนเชื้อเป็นค่ะ ในหญิงตั้งครรภ์หรือว่าในผู้ให้นมบุตรหรือว่าผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ แล้วก็มีคนกระซิบถามอีกว่าหมอคะหมอคะถ้าเคยเป็นโรคไข้เลือดออกแล้วอ่ะต้องฉีดวัคซีนหรือเปล่าคะก็ต้องบอกว่าต้องฉีดอยู่ค่ะ เพราะว่าอะไรคะไข้เลือดออกเขามีสี่สายพันธุ์ค่ะ มีเดนหนึ่ง เดนสอง เดนสาม แล้วก็เดนสี่ เวลาคุณเป็นไข้เลือดออกแล้วครั้งหนึ่งอ่ะคุณก็จะมีภูมิสำหรับตัวสายพันธุ์นั้นๆไปตลอดชีวิตนะคะ เพราะนั้นแปลว่าอะไรคะ แปลว่าชีวิตหนึ่งคุณเป็นไข้เลือดออกได้สี่ครั้งค่ะ และครั้งที่สองครั้งที่สามจะรุนแรงกว่าครั้งที่หนึ่งเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นถึงเคยเป็นไข้เลือดออกแล้วก็ต้องฉีดวัคซีนค่ะ ไม่เคยเป็นไข้เลือดออกก็ต้องฉีดวัคซีนค่ะงั้นเรามาฉีดวัคซีนกันนะคะ เราจะได้ไม่ต้องรักษาโรคไข้เลือดออกกันอีกค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ปรึกษาได้ที่แผนกกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลเฉพาะทางแม่และเด็กแพทย์รังสิตนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ